จังหวัดร้อยเอ็ดมีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างวันนี้ไปเที่ยวกับ Monkey 125 กันค่ะ อย่าลืมเช็คความพร้อมของรถก่อนออกทัวร์นะคะ อันดับแรกมาร้อยเอ็ดก็แวะเช็คอินก่อนเลยค่ะ ที่หอโหวดชมเมือง อยู่ที่บึงพลาญชัยใจกลางเมืองร้อยเอ็ดเลยค่ะ หอโหวดเป็นหนึ่งใน 3 โครงการพัฒนาสวนพระศรีนครินทร์ค่ะ มีทั้งหมด 12 ชั้นพร้อมสกายวอล์ก ออกจากในเมืองไปหาที่สงบสงบชมธรรมชาติได้ที่วัดป่ากุงหรือวัดประชาคมวนาราม สร้างโดยหลวงปู่ศรีมหาวิโรที่มีเจดีย์หินทรายขนาดใหญ่ค่ะ วัดป่ากุงได้ชื่อว่าบูโรพุทโธแห่งแดนอีสานค่ะ เนื่องจากเจดีย์หินทรายขนาดใหญ่ ได้จำลองมาจากเจดีย์บูโรพุทโธค่ะ เป็นพุทธสถานที่งดงามและบรรยากาศธรรมชาติ สงบร่มรื่น ใครผ่านไปที่อำเภอศรีสมเด็จอย่าลืมแวะไปนะคะ ฮิวใจด้วยธรรมสถานแล้วไปขับรถเล่นรับลมที่อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งกันค่ะ อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งเป็นโครงการชลประทานจังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งอยู่ที่ตำบลโพไสอำเภอศรีสมเด็จค่ะ อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งกว้างมากค่ะ วิวสวย ลมดี เหมาะแก่การขี่รถเล่นมากๆเลย ถ่ายรูปออกมาสวยมากค่ะ ขับรถเลาะมาครึ่งเมืองแล้วแวะคาเฟ่กันสักนิดค่ะที่ชาร์เจอร์คาเฟ่ร้านอยู่ที่ตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ กาแฟดีราคาย่อมเยา มุมถ่ายรูปน่ารัก เจ้าของร้านขับ CT 125 ด้วยค่ะ หลังจากพักเหนื่อยกับกาแฟเมนูโปรดแล้วเราก็ไปกันต่อเลยค่ะ หากพูดเรื่องเจดีย์ในเมืองร้อยเอ็ดจะเป็นที่ไหนไม่ได้เลยค่ะ นอกจากเจดีย์มหามงคลบัวในอำเภอเมืองร้อยเอ็ด เจดีย์มหามงคลบัวนี้ถูกสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่พระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนค่ะ เจดีย์เดียวนะคะที่ได้รับอนุญาตให้สร้างจากหลวงตามหาบัวเลยค่ะ เจดีย์องค์ใหญ่สีทองอร่ามมีทั้งหมด 4 ชั้นค่ะ ชั้นบนสุดเป็นที่ประดิษฐานพระประธานรูปเหมือนหลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น หลวงปู่ล่าและหลวงตามหาบัวค่ะ พื้นที่โดยรอบกว้างขวางเงียบสงบสวยงามมากค่ะ ไหว้พระสุขใจแล้วแวะกินอะไรอร่อยๆก่อนกลับที่ The Roof by แสงไทยค่ะร้านตั้งอยู่ที่ตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีค่ะ ได้มาร้อยเอ็ดอย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะ